ใช่
โอ้เรียบร้อย
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้กระจอกกระจอกกระจอกชิบหายสัตว์ Yamardang ไอ้ควยใต้ตีน Yamardang ไอ้เด็กเหี้ยใต้ตีนไอ้สัตว์ใต้ตีนไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอกใต้ตีนพวกกูตลอดไปไอ้ควยเหี้ยทั้งแตนทั้ง FiveM ไอ้ควยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยนี่ผลงานเข้าของไอ้หน่อยควยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไม่
กูนะเนี่ยขนาดเปิดของมามา
ไม่ไปไหนไอ้ควยไม่ดับขยับแจ๊กไอ้ควยไม่ไปไหนไอ้สัตว์ไอ้กระจอกนี่เหรอวะ ไปไม่ได้เตรียมท่าแต่แรกเลย
โอ้ย
โง่เงี้ยเหี้ยมึงจะร้องทำควยอะไรวะไอ้สัตว์
เนี่ย
เล่นอย่างโง่เลยทีมยาว
งานอยู่จะบ้าวาเลนน้องอยู่จะบ้า
เอาไปเอาไปสี่ศูนย์พอไปไอ้เหี้ยเสียเวลาเล่นกากเอากูป่ะเอากูป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเอากูป่ะเอากูป่ะเอากูป่ะ
กูไม่อยากได้
แพ้สี่ศูนย์
ดี
ร้องไปดิร้อง
กระจอกขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้กระจอกขี้ร้องไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้กระจอก
เพื่อนมึงตีโคตรควายสี่ศูนย์
เพื่อนมึงเอาสกอร์ไข่ไปไอ้สัตว์สกอร์ไข่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
กูอยู่ในจุดที่ใครก็รู้และต่างตระหนักว่ามึงกับกูน่ะต่างระดับทุกคนที่ฟังก็ต่างขยับไปเจอกับกูก็ต่างกับอักก็เพลงของมึงที่คิดว่าแน่มันใช้ได้แค่กับบางระดับเลือกเอาสินค้าก็แท้กูรู้ก็ช่างถนัดให้เจอกับใครกูก็เฉยๆแต่ก็ไม่เคยประมาทมันต่างจากมึงที่แรปเฉยๆแต่กลับไม่เคยกระดาษจะคำด่าหรือคำชมก็แค่ผสมประยุกต์ใช้แต่คำคมของชมลมกูฟังแล้วงงว่ามาจากยุคไหนต้องคอยอาศัยให้เพื่อนประเคนให้แล้วเปียแชร์อะไรไปถามตัวเองมันตรงประเด็นไหมมึงตกลอกก็ถูกต้องนั่นเพราะมึงบกพร่องแม้เพื่อนมึงปกป้องช่างหน้าตลกแล้วหวังให้ใครเขายกย่องฟังผิดก็ฟังใหม่เพราะกูไม่เกลียดหรือชังใครแค่หุบปากแล้วฟังไปถ้าข้องใจก็หลังใหม่แล้วมึงไม่ต้องไปหวัง
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้กระจอกกระจอกกระจอกชิบหายสัตว์ Yamardang ไอ้ควยใต้ตีน Yamardang ไอ้เด็กเหี้ยใต้ตีนไอ้สัตว์ใต้ตีนไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอกใต้ตีนพวกกูตลอดไปไอ้ควยเหี้ยทั้งแตนทั้ง FiveM ไอ้ควยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยนี่ผลงานเข้าของไอ้หน่อยควยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยไม่
กูนะเนี่ยขนาดเปิดของมามา
ไม่ไปไหนไอ้ควยไม่ดับขยับแจ๊กไอ้ควยไม่ไปไหนไอ้สัตว์ไอ้กระจอกนี่เหรอวะ
Cause you don't know me. Cause you don't know me. Don't try to act like me. Don't try to act like me. Cause you don't know me. Cause you don't know me. Don't try to act like me. Don't try to act like me. Yeah, yeah. <laughs> เชียงใหม่ we did it. <laughs> You slick. <laughs> Who got next, huh? ให้ไวเฮีย.